สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกับพี่หลีนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่หลีจะมารีวิวคอร์สเรียนออนไลน์ให้ฟังนะคะว่า คอร์สนี้น้องจะเรียนอะไรบ้าง และน้องจะได้เนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ก็คอร์สเรียนออนไลน์นี้นะคะ เป็นคอร์สเรียนที่สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนทุกๆเรื่องที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการเรียนสถาปัตย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะคะ ในเนื้อหาของคอร์สนี้นะคะ มันจะเป็นคอร์สการเขียนภาพลายเส้นในงานสถาปัตยกรรมเป็นพื้นฐานมากๆเลย ก็ในส่วนของ คอร์สนี้บทเรียนที่มีให้น้องๆได้ทำนะคะ อย่างแรกเลยก็คือบทเรียนที่เป็นการลากเส้นนะคะ ลากเส้นการใช้น้ำหนักเส้นในงานสถาปัตยกรรม น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหนูต้องมาเริ่มลากเส้นด้วย จริงๆแล้วน้ำหนักลายเส้นการวาดรูปอะค่ะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ภาพจะสวยไม่สวยที่ลายเส้นของน้องนะคะ ดังนั้นการเริ่มปูพื้นฐานอันดับแรกพี่ก็จะให้น้องฝึกลากเส้นก่อน เพราะว่าตัวสถาปัตยกรรมมันจะมีการใช้น้ำหนักเส้นโดยเฉพาะในการวาดรูปนะคะ มันก็จะมีเหมือนกับวาดรูปทั่วไปมันจะมีเส้นล่างกับเส้นการตัดเส้น แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับการวาดรูปแบบอื่นนะคะ อันที่2ต่อมาคือจะเป็นการทำภาพ isometric การยิงเงา อันเนี้ยถ้าน้องๆถามว่าทำไมต้องยิงเงายิงเงาคืออะไร อันนี้มันจะเป็นพื้นฐานของน้องปี1แต่ว่าหลังๆเนี้ยในข้อสอบ PAT 4อะค่ะ มันก็จะมีให้เรายิงเงาด้วย อันนี้ก็จะเป็นปูพื้นฐานไปเลยสำหรับน้องที่เราไปทำข้อสอบ แล้วก็เป็นพื้นฐานปี1ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือสำคัญปูพื้นฐานตั้งแต่ตอนนี้จนถึงมหาลัยเลยนะคะ แต่ว่าก็จะยังไม่ลึกมากถึงตอนเรียนมหาลัย แต่ให้พอทำข้อสอบได้นะคะ ต่อมาเรื่องที่3ก็คือการวาด พี่พูดรวมไปเลยแล้วกันนะคะ เป็นการวาดคนรถต้นไม้น้องๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินผ่านมาบ้าง ทั้ง3ตัวนี้มันจะเป็นองค์ประกอบในภาพทัศนียภาพ หรือเรียกกันง่ายๆว่าภาพตีบหรือ perspective นะคะ ทั้ง3ตัวนี้พี่ก็จะสอนวาดแบบพื้นฐานเลย คือน้องๆไม่ต้องห่วงเพราะว่าภาพพวกนี้ พี่สอนตั้งแต่คนที่ไม่เป็นเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดการ์ตูนเก่งวาดรูปสวยไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันจะเป็นแค่องค์ประกอบเป็นบรรยากาศภาพในการวาด perspective ของเราเฉยๆนะคะ ต่อมาการเขียนต้นไม้พี่ก็จะสอนในรายละเอียดว่าลายเส้นต้นไม้มีกี่แบบมีแบบไหนบ้าง แล้วถ้าจะขึ้นต้นไม้ประเภทต่างๆ จะมีเทคนิคการวาดประมาณไหนได้บ้าง คือไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะหรือลอกรูปให้เหมือน แต่ว่าก็จะมีการบอกลักษณะฟอร์ม ลักษณะว่าลักษณะฟอร์มแบบนี้เป็นต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ต่อมาเรื่องคน อันนี้น้องๆหลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องการวาดคน คนของพี่พี่จะสอนเป็นสัดส่วนของคน การทำท่าทาง แล้วที่เหลือคือการใส่เสื้อผ้า หลักๆของพี่ในคอร์สนี้พี่จะเน้นเรื่องการวาดคนที่มีสัดส่วนที่ถูกต้องกับการทำท่าทางที่มันดูแล้วมันไม่เพี้ยน ส่วนเสื้อผ้าน้องๆอาจจะไปฝึกหาตัวอย่างที่ชอบมาวาดเองก็ได้ แต่ว่าในตัวของคนเนี้ยที่พี่สอนพี่ก็จะไม่ได้เน้นวาดหน้าตาเหมือนพวกการ์ตูนมังงะ แต่ว่าเป็นท่าทางของคนที่มันดูเป็นธรรมชาติสำหรับใส่ในภาพ perspective เหมือนกันนะคะ ต่อมาอันดับที่3คือรถ ตัวรถเนี้ยค่ะ น้องๆหลายคนกลัวมากเพราะว่าตัวรถมันจะวาดยาก ไม่รู้ว่ารถจะเขียนยังไงสัดส่วนวาดแล้วไม่สวยเลย อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าก่อนวาดรถพี่จะสอนการขึ้นสัดส่วนของรถนะคะ แล้วก็ การสอนการเขียนตีบแบบง่ายก่อนนะคะ น้องๆจะได้ไม่กังวลเรื่องสัดส่วนว่าหนูวาดแล้วรถเพี้ยนเบี้ยวมาก คือพื้นฐานของการวาดรถที่สวยและถูกต้องก็คือการขึ้นจากสเกลหรือขนาดของรถก่อนนะคะ อันนี้น้องๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องรถค่ะ แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นการที่พี่จะสอนเขียนภาพ perspective โดยนำ3ส่วนหลักๆ ก็คือคนรถต้นไม้ เอามาประกอบเป็นภาพ perspective โดยที่พื้นฐาน perspective ก่อนที่พี่จะขึ้น ตัวนี้พี่ก็จะสอนการเขียน perspective 1 จุด 2 จุด 3 จุด ที่เป็นลักษณะการขึ้นเป็นกล่อง พี่จะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่า มุมภาพมองแบบไหนภาพจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พี่จะสอนเลยว่าเขียนตีบ1จุดต้องมีส่วนไหนบ้างที่ต้องเน้นเป็นหลัก ตีบ2จุด วางเส้นระดับสายตายังไง การเขียนจุด perspective นะคะ มุมซ้ายมุมขวา การมองรูปจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ perspective 3จุด ตีบด้านบน จุดที่เพิ่มขึ้นมาจุดด้านบน จุดด้านล่าง มันมีความสำคัญสำหรับการวาดรูปยังไงนะคะ มันสามารถเน้นกับส่วนไหนของภาพได้ ภาพแบบไหนควรเขียนตีบ3จุดแบบไหนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานของตัวการเขียนทัศนียภาพ เบื้องต้นนะคะ โดยที่เราก็จะมีพื้นฐานของตัวเส้นเป็นหลักในการวาด แล้วก็มีองค์ประกอบคนรถต้นไม้ในภาพนี้นะคะ คอร์สนี้ดียังไงนะคะ คอร์สนี้ดีสำหรับน้องๆที่ไม่มีพื้นฐานเลย สามารถเรียนได้ทุกคนนะคะ แล้วก็คอร์สนี้ดีอย่างนึงก็คือมันเป็นคอร์สออนไลน์เป็นคอร์สวิดีโอ ส่วนไหนที่น้องไม่เข้าใจสงสัยน้องสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ถ้าหากว่าน้องดูแล้วน้องไม่เข้าใจอีก น้องก็ยังสามารถ ถามผ่านทางไลน์ได้นะคะ ของพี่ก็จะมี ปุ่มสำหรับถามตอบแล้วก็ส่งงาน โดยที่งานทุกๆแบบฝึกหัดของพี่นะคะ จะมีแบบฝึกหัดให้น้องๆได้ทำทุกชิ้นนะคะ ให้ทำตามในวิดีโอเลย พี่ก็จะมีชีตให้ ก็คือหลักๆก็คือถ้าน้องเรียนแล้ว พี่ขอให้น้องทำแบบฝึกหัดตามโจทย์ที่พี่ให้ พี่รับรองว่ายังไงน้องๆก็ทำได้ค่ะ ส่วนงานถ้าจะให้ประสบผลสำเร็จที่สุดก็คือให้น้องทำแบบฝึกหัดทุกครั้ง แล้วก็พี่จะมีปุ่มให้น้องส่งงานนะคะ กดถ่ายรูปส่งงานผ่านไลน์ก็ได้ค่ะ ส่วนไหนที่น้องไม่เข้าใจเลย หรือว่ายังมีข้อสงสัยสามารถปรึกษาถามตอบผ่านไลน์ตัวนี้ได้นะคะ จะเป็นตัวไลน์ของ คลาสเรียนนี้นะคะ หลังเรียนคอร์สนี้จบนะคะ น้องๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าน้องจะสามารถเขียนภาพ Perspective ได้นะคะ โดยที่ในเนื้อหานี้พี่จะปูพื้นฐานการวาด Perspective แบบเบื้องต้นและก็อย่างละเอียดนะคะ ถ้าน้องๆเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ น้องๆสามารถเอาพื้นฐานตรงนี้ไปเรียนต่อในคอร์สการเขียน Perspective ที่มีความยากขึ้น ภาพที่มีมุมมองที่มันดูน่าสนใจและดูยากขึ้นได้นะคะ ก็ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะคะเหมาะกับน้องทุกๆคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยหรือมีพื้นฐานมาแล้วต้องการกลับมาทวนพื้นฐานหรือมีบางส่วนที่เราไม่แน่ใจว่าที่เราเคยเรียนมาเคยศึกษามาเองแล้วจะถูกหรือเปล่าก็สามารถมาเรียนซ้ำได้นะคะในคอร์สนี้ค่ะหวังว่าคอร์สนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับน้องๆที่เริ่มเรียนสถาปัตย์นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลาสค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย